ในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีเปิดบัญชี Exness อัปเดตปีล่าสุดนะครับ 2024 ถ้าเกิดว่าใคร สนใจที่จะเปิดบัญชีเนี่ยก็สแกน QR ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ แล้วก็ทำไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ตัวของ Exness ก็จะเป็น Broker ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็มีความมั่นคงค่อนข้างที่จะสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวเลือกแรก ๆ ที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่จะใช้หรือว่ามือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเทรดเนี่ยก็จะใช้ตัวของ Exness กัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดบัญชีกันเลยนะครับ อันดับแรกสุดก็คือให้คุณคลิกลิงก์ที่อยู่ในวิดีโอนี้หรือว่าในคอมเมนต์ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่ตัวของเว็บไซต์ของ Exness ตัวของเว็บไซต์ของ Exness มันจะมีปุ่มให้ลงทะเบียนอยู่ 2 ที่ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือทางด้านบนขวามือแล้วก็ทางด้านล่าง ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใช้ตัวของ mobile มันก็จะมีตัวของลงทะเบียนเช่นเดียวกันนะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปได้เลย เมื่อคลิกเข้าไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะเข้ามาสู่ หน้าจอลงทะเบียนบัญชี อันดับแรกสุดคุณก็เช็คก่อนว่ามันอยู่แท็บเปิดบัญชี เลือกประเทศภูมิภาคเป็นไทย อีเมลต้องเป็นอีเมลที่ใช้ได้จริงนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย ตัวรหัสผ่านอย่างที่เขาบอกก็คือมันต้องมี 8-15 ตัวอักษร ตัวอักษรใช้ได้พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอย่างน้อยอย่างละ 1 ตัว แล้วก็มีตัวเลขอย่างน้อย 1 ตัว แล้วก็ตัวของ อักขระพิเศษอย่างน้อยอีก 1 ตัวนะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้เลย รหัส partner ไม่มีไม่ต้องใส่นะครับ แล้วกดดำเนินการต่อ ตรงนี้มันจะมีติ๊กว่า ยืนยันว่าเราไม่ใช่พลเมืองหรือว่าพักอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา เสร็จปุ๊บพอกดดำเนินการต่อ ตอนนี้เว็บของ Exness เมื่อกดดำเนินการต่อปุ๊บเขาจะเปิดบัญชีตัวของ demo แล้วก็บัญชีจริงให้เราเลย แล้วเขาจะขึ้นมาว่าเลือกบัญชีที่ใช้เทรดนะครับ ให้เราเลือกตัวของบัญชีทดลองก่อนก็ได้ หรือว่าบัญชีซื้อขายจริงก็ได้นะ เขาจะเปิดให้ทั้ง 2 อันเลย เมื่อเรากดตัวของบัญชีทดลองหรือว่าบัญชีซื้อขายจริงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ Exness Terminal สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาก็คือกดปุ่มที่เป็นตัว เหลี่ยมเก้าเหลี่ยมตรงนี้ อยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บก็ให้กดคำว่าพื้นที่ส่วนบุคคลเพื่อที่จะเข้าไปกรอกตัวของโปรไฟล์ให้เสร็จ ถ้าเกิดว่าคุณไม่กรอกตัวของโปรไฟล์และยืนยันตนเนี่ย คุณจะไม่สามารถที่จะใช้บัญชีนี้ในการเทรดจริงได้ แต่คุณก็สามารถที่จะเทรด demo ได้นะครับ เมื่อคุณทำตรงนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็จะ เข้าสู่หน้าต่างที่เป็น dashboard ของทาง Exness ของ User ตรงนี้อันดับแรกสุด ให้คุณดูด้านบนมันจะมีคำว่ากรอกรายละเอียด บัญชีของคุณเพื่อทำการฝากเงินครั้งแรก อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่กรอกรายละเอียดคุณก็สามารถที่จะใช้ตัวของ demo ได้ แต่ตัวของบัญชีจริงคุณต้องกรอกรายละเอียดก่อนถึงจะ สามารถที่จะฝากเงินได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกดคำว่ากรอกโปรไฟล์ให้เสร็จสมบูรณ์ เมื่อเรากดคำว่ากรอกโปรไฟล์ให้เสร็จสมบูรณ์ อันดับแรกสุดเขาจะมีให้เราไปอันหนึ่งนะ ยืนยันอีเมลก่อน อันที่2ก็คือยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ อันที่3เพิ่มข้อมูลโปรไฟล์ อันดับแรกสุดก็กดเริ่มเลยตอนนี้ เมื่อคุณกดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย อีเมลที่คุณกรอกไปตอนที่คุณสมัครตอนแรก เขาก็จะส่งรหัสยืนยันมานะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ป้อนรหัสยืนยันเข้าไปที่ในส่วนของเว็บไซต์ของ Exness ได้เลย และอันที่2ก็จะเป็นในส่วนของการ ป้อนหมายเลขโทรศัพท์ ตรงนี้ก็ใช้เบอร์จริงที่ใช้งานได้นะครับ แล้วคุณก็จะได้รับ SMS มา คุณก็เอาไปกรอกแล้วก็กดดำเนินการต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นการป้องกันตัวของบัญชีของเราส่วนหนึ่งด้วย นั่นก็คือถ้าเกิดว่าคุณยืนยันทั้งอีเมลและโทรศัพท์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะไม่มีใครสามารถที่จะถอนเงินออกจากพอร์ตของคุณได้ ยกเว้นว่าเขาถือเบอร์ของคุณหรือว่าถืออีเมลของคุณอยู่ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าใช้อีเมลที่รัดกุมนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นของตัวเองเท่านั้นในการทำตรงนี้ เพราะว่าทุกอย่างถ้าเกิดว่าพอร์ตมีปัญหาหรือว่าตัวของบัญชีมีปัญหาเนี่ย เขาจะใช้ตัวของอีเมลกับโทรศัพท์ในการยืนยัน เมื่อเรากรอกเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มข้อมูลโปรไฟล์ เพิ่มข้อมูลโปรไฟล์ก็จะมีชื่อนะครับ ใช้ชื่อตามบัตรประชาชน นามสกุลตามบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดก็ต้องตามบัตรประชาชน ส่วนที่อยู่ของคุณเนี่ยแนะนำว่าให้เขียนเหมือนกับตัวที่อยู่ในบัตรประชาชน เพราะว่าการยืนยันตนตอนหลังเนี่ยเราต้องส่งตัวของรูปบัตรประชาชนไป ถ้าเกิดว่าคุณใช้ที่อยู่อื่นที่ไม่ใช่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนเนี่ย คุณต้องส่งหลักฐานเพิ่มเติมในการยืนยันที่อยู่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใส่ตัวของที่อยู่ตามบัตรประชาชนได้เลย แล้วก็ระบุเพศ แล้วกดดำเนินการต่อนะครับ เมื่อกดดำเนินการต่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะมีคำถามเป็นชุดค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควร แต่เราก็กรอกไปได้เลยนะครับ ตัวคำถามตัวนี้ก็จะเป็น คำถามแกนบังคับในการประเมินความเสี่ยงของเรา ว่า วิธีการเทรดของเราตอนนี้เนี่ยหรือว่าความรู้ของเราที่มีเกี่ยวข้องกับการลงทุนเป็นอย่างไรบ้าง ตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่บังคับเพิ่มขึ้นมา ตอนหลังเนี่ยแทบทุก Broker มันต้องมีกรอกข้อมูลที่เพื่อประเมินความเสี่ยงก่อน ถ้าเกิดว่าคุณกรอกคุณก็สามารถที่จะ กดตามความเป็นจริงได้เลย ก็กรอกไปเรื่อยๆนะครับ วัตถุประสงค์ในการเปิดบัญชีการเลือกสินทรัพย์ การเลือกที่มารายได้ทรัพย์สินสถานะการทำงาน สามารถที่จะกรอกตามความเป็นจริงไปได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณกรอกแล้วปรากฏว่าทาง Broker เขาบอกว่า แบบประเมินของคุณไม่ผ่าน คุณก็สามารถที่จะกรอกอีกรอบได้นะครับ โดยเปลี่ยนแปลง คำตอบสักเล็กน้อยก็น่าจะผ่านไปได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น คำถามอีกชุดหนึ่งก็จะมีการระบุรายได้ ประสบการณ์ การเทรดมานานแค่ไหน ระบุแผนการเทรดจำนวนรายได้ต่อเดือน อาชีพสายการงานของคุณ ไม่ต้องกังวลมากในการกรอกเราก็กรอกตามความเป็นจริงนะครับ เครื่องมือการซื้อขายที่คุณวางแผนใช้ คุณรู้จัก Exness เป็นครั้งแรกได้อย่างไร เมื่อกรอกเสร็จสิ้นเรียบร้อย เขาก็จะให้คุณยืนยันเอกสาร ซึ่งการอัปโหลดเอกสารเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของบัตรประชาชนนะครับ อย่างในรูปเลยก็คือเราก็จะให้เห็นรูปตัวของ บัตรประชาชนค่อนข้างที่จะชัดเจน โดยที่เขาจะมีคำแนะนำ ว่า ชื่อเราก็ต้องใส่ชื่อจริงของเรา แล้วก็ตัวของเอกสารเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครใช้มือถือตอนที่กรอกอยู่ คุณก็สามารถที่จะอัปโหลดเอกสารจากโทรศัพท์ของคุณได้นะครับ การเลือกเอกสารประจำตัวแนะนำว่าเลือกบัตรประชาชนง่ายที่สุด เมื่อเราทำการยืนยันตนตรงนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะรับเอกสารของเราไป ตรงนี้ก็จะจบในส่วนของ การ ยืนยันตัวตนละ เมื่อเรายืนยันตัวตนผ่านเราก็สามารถที่จะถอนเงินแล้วก็ฝากเงินได้ทันที อย่างที่บอกว่าตัว Broker ปัจจุบันก็มีวิธีการสมัครที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ การฝากเงินเราก็สามารถเลือกจากตัวของทางเว็บไซต์ หรือว่าแอปของ Exness ได้ และการฝากเงินที่คนไทยนิยมใช้ก็คือตัวของ Thai QR Payment นั่นเอง เมื่อเราเข้าไปที่ Thai QR Payment เนี่ยเราสามารถที่จะกรอกจำนวนเงิน เข้าไปได้เลยว่าเราจะฝากกี่บาท แล้วมันก็จะขึ้น QR code ออกมาให้เราสแกนนะครับ โดยที่ตัวเลขด้านล่างก็คือจำนวนเงินที่สูงที่สุดและต่ำที่สุด ที่คุณสามารถที่จะใส่เข้าไปในพอร์ตตอนนี้ได้นะครับ อย่างต่ำที่สุดของผมตอนนี้ก็เป็น 343 นั่นก็คือประมาณ 10 เหรียญนั่นเอง และสูงที่สุดก็เป็น 616,941 ซึ่งก็จะประมาณ 20,000 เหรียญนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกรอกเป็นเงินบาทไทยไปได้เลย และเขาจะแปลงจำนวนเงินที่ฝากตามที่เรากรอกเป็นบาทไทยเนี่ย เปลี่ยนแปลงเป็น USD หรือว่า USC เป็นเซนหรือว่าเป็นในส่วนของ USD แล้วแต่บัญชีของเราว่าเป็นบัญชีเซนหรือว่าบัญชี USD นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการฝากเงิน ส่วนการถอนเงิน ก็ สำหรับคนไทยก็จะใช้ตัวของ Online Banking Payment เป็นหลักเช่นเดียวกัน เราสามารถลองเช็คดูได้ก็คือลองฝากเงินเข้าไปก่อนก็ได้ แล้วก็ลองถอนเงินดู ซึ่งจำนวนเงินที่ถอนจะ ตั้งแต่ 1 เหรียญก็ถอนได้แล้วนะครับ นั่นก็คือตั้งแต่ 35 บาทประมาณนะค่าปัจจุบันตอนที่อัดวิดีโอก็จะประมาณ 35 บาท เราก็สามารถที่จะถอนออกมาได้ สังเกตก็จะเห็นว่าฝากมันจะใช้เงิน ขั้นต่ำประมาณ 10 เหรียญ ส่วนถอนเนี่ยแค่ 1 เหรียญคุณก็ถอนได้ละ ซึ่งหน่วยของตอนถอนจะเป็น USD หรือว่า USC แล้วแต่ว่าเราเปิดเป็นบัญชีเซนหรือว่าเป็นบัญชี Standard นะครับ ซึ่ง มันจะแปลง ตามอัตราแลกเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งกลายเป็นเงินไทย แล้วก็จะแสดงด้านล่างตรงนี้นะครับว่าถอนได้กี่บาท เมื่อเรากดดำเนินการต่อ เขาก็จะให้เรากรอกตัวของเลขที่บัญชี ที่เราจะใช้ถอนเงิน ตรงนี้ต้องเป็น บัญชีที่ชื่อเดียวกับเจ้าของบัญชี Exness นะครับ เราไม่สามารถที่จะถอนเงินเข้าบัญชีชื่อคนอื่นได้ เพราะว่าเขาป้องกันในเรื่องของการฟอกเงิน แล้วก็การทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถที่จะป้องกันตัวเราได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครกังวลว่า ถ้าเกิดว่าเราฝากเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย จะมีใครก็ไม่รู้ถอนเงินของเราออกไป และเข้าบัญชีของคนอื่น ตรงนี้ทำไม่ได้ และทุก Broker ส่วนมากตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับ นั่นก็คือถ้าคุณฝากเงินคุณก็ต้องใช้ชื่อบัญชีที่ตรงกับ การลงทะเบียนใน Exness และถ้าคุณถอนเงินคุณก็ต้องใช้ชื่อบัญชีที่ตรงกับการลงทะเบียนใน Exness เช่นเดียวกัน ถึงจะทำธุรกรรมตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นการสมัครตัวของ Exness อัปเดตปี 2024 ถ้าเกิดว่าใครสนใจไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ตัวของ Exness มีสเปรดต่ำบริการลูกค้าค่อนข้างที่จะดี ถอนเงินรวดเร็วแพลตฟอร์มใช้งานง่าย และรองรับหลายสกุลเงิน ก็แคป QR หรือว่าสแกน QR ตัวนี้ แล้วก็ ลองไปใช้งานตัวของ demo ดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าคุณชื่นชอบตัวของ Exness หรือเปล่า สำหรับวิดีโอนี้ผมก๊อปจาก golinkfx ก็ขอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสมัครก็สามารถที่จะดูลิงก์จากตัวของวิดีโอหรือคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ